ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภทุกคนเนาะ เอ่อ คลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นหลักร้อยบนเด้อ เป็นหลักร้อยบนคือเก่านะครับ เป็นสูตรสามเป็นสูตรของ อ่าพี่น้องให้มานะครับ อ่าผมเช็คเบิ่งแล้วก็ มันโอเคนะครับ ก็เลยเอามา มาคำนวณให้พี่น้อง ไปพิจารณานะครับ มันก็มีตัวชน สองสูตรหลักร้อย สูตรที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับ ชี้แจงนะครับชี้แจงสำหรับบางท่านนะครับ ผมอ่านคอมเมนต์ ผมไปอ่านเห็นบอกว่า ทำไมไม่เอา เลขสี่เดินก่อนสี่เป็นหลักร้อยเพิ่นว่า บ่ได้เอาไม่ได้เอาหลักร้อยเดินเด้อเอาหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วยเป็นตัวเดินนะครับ เพิ่ง เพิ่นเข้าใจว่าเอาหลักร้อยเป็นตัวเดินบ่แม่นนะครับ เอาหลักหน่วยเป็นตัวเดินนะครับ ก็คือได้สองเขาก็เอาสองไปเดินนะเห็นบ่สองเขาก็สองสี่หกแปดนะครับ ได้หก <coughs> อ่ะได้ห้านะครับ ตัวนี้ได้ห้า เขาก็เอาห้าไปเดินนะครับห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะได้ศูนย์เขาก็เอาศูนย์ไปเดินประมาณนี้นะครับ สำหรับสูตรที่สองนี่ก็เนี่ยบวกกันนะครับหนึ่ง บวกสามได้สี่ก็สี่หกแปดศูนย์สองนะอันนี้ชี้แจงนะครับ ใช้หลักหน่วยเป็นตัวเดินเด้อ หน่วยคือสามเท่ากับสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งก็ หลักหน่วยครั้งที่สามกับหลักร้อยครั้งที่สี่บวกกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เดินให้มันได้หาจังหวะนะครับ อันนี้เป็นสองสูตรเก่าเนาะ ซึ่งตัวเลขก็ได้ลงไป ไปในไอ หนานี่ให้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผม จัดเป็น เป็นสามอ่าเป็นสูตรเดียวให้เบิ้งนะไอ้จริงเดี๋ยวผมเขียนให้มันครบก่อนนะครับ ว่าสูตรที่สองนั้น มันมีตัวใดนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้เอาไปชนกันง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเห็นหนึ่งสี่ก็สิว่า นั่นนะครับ อ่า อีกสูตรหนึ่งนะครับ มันจะได้ สอง สี่ หก แปดนะครับ อันนี้เป็นสูตรหลักร้อยเด้อ เนี่ย อีกสูตรหนึ่งมันจะได้สอง สี่ หก แปดนะครับแม่นบ่ ลืมแล้วล่ะ บ่แม่นไหม อ่า ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือนะครับ สอง สี่ หก แปด ศูนย์นี่ก็คือสูตรนี้นะครับเนี่ย แต่ผมเรียงเป็นศูนย์ สอง สี่ หก แปดอีกสูตรหนึ่งมันสิได้ หก แปด ศูนย์ สองเนาะนั่นเห็นบ่ เขียนตัวชนให้ผิดแล้ว มันจะเป็น อ่าหก แปด ศูนย์ สองนะ ซึ่ง ชนกันเบิดนะบ่ชนเลขสี่นะครับชน ชนกันเบิดทุกตัวก็หกแปดศูนย์สองนะครับบ่ชนตัวเดียวคือเลขสี่ คือหลักร้อยนะครับที่เขาใส่กันมาตลอดนะครับ ทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับผมบอกก่อนเด้อว่าบ่แม่นสูตรสูตรผมนะเป็นสูตรของ เอฟ ซี เพิ่น อ่า คอมเมนต์มาละ ผมไปอ่านแล้วก็ผมก็ลองบวกเบิ่งก็ถือว่าโอเคนะมันก็บ่ได้บวกหลายจังหวะปานใดผมก็เลยมาบวกให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่มเติมนะครับสิบเอ็ดงวดมั้งนะ อันนี้ <coughs> จากพี่น้องสิสับสนบ่สับสนผมบ่ฮู้นะ ปากกาอันนี้มัน มันน้อยเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาปากกาแดงอันใหญ่จังน้อยเด้อบ่ได้เตรียมพร้อม อันแดงบ่เห็นกระจัดดำนี่ละ จักไปใส่ดอกจับจับอยู่วงหนึ่งจักไปลงโอ้เห็นแล้ว โอ้ย นี่ ปากกาแดงมันว่ากลายเป็นสีน้ำเงิน มา โอเค มันตัวน้อยอ่านพี่น้องบ่เห็นนะครับ ตำแหน่งที่ใช้นะครับเป็นหลักร้อยบนนะครับที่ เอฟ ซี เป็นอันนั้นมา ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหน่วย หลักแสนบวกหน่วยบนแล้วก็มาบวกหลักร้อยครั้งที่สามเอ่อหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งนี่สามครั้งนะครับ แต่ว่าผมสิคูณเอาเลยนะเป็นการคูณไปเลยก็คือแปดบวกเก้า อันนี้สาม ห้าสิบห้ามันได้เลขหายเรียกแปดบวกเก้าบวกห้านะเจ็ดนี่คือเลขคงที่นะครับ อ่าอย่างงวดแรกเนาะ แปด แปดนะครับบวกเก้า ห้า สามสิบห้าได้เลขห้านะครับแปดบวกเก้าบวกห้า เจ็ดเป็นเลขคงที่นะครับ แปดบวกเก้า กับสิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเลขเก้า นะครับตัวแรกคือเลขเก้าลบหนึ่งเหลือแปดเอาแปดไปบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับได้เก้าแปดหนึ่ง ออกที่เก้าศูนย์สามนะครับ หลักร้อยเด้อ อันนี้ หนึ่งนะครับบวกสาม หนึ่งบวกสามก็บวกไว้แล้วนะครับนี่ หนึ่งบวกสามนะครับหนึ่งบวกสาม เจ็ดคูณสามนะเจ็ดบวกกันสามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกเจ็ดคงที่นะครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สอง ได้เลขสอง สองลบหนึ่ง ก็เหลือหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับสอง หนึ่ง สี่เป็นหลักร้อยงวดต่อไปนะครับผลออกหนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สองหลักร้อยนะครับคือเลขสอง อันนี้ตัวแรกเข้าที่เลขเก้าพี่น้องจะได้เห็นตำแหน่งที่มันมาเนาะ อืม งวดต่อไปนะครับ หลักแสน บวกหลักหน่วย บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับ หนึ่ง บวกสอง หกคูณสามเท่ากับสิบแปดเท่ากับหนึ่งบวกสองบวกแปดแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับเนี่ยหนึ่งบวกสอง หก สาม หกบวกกันสามครั้งได้สิบแปดได้เลขแปดนะครับ อ่าหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับเลขแปด แปดลบหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ศูนย์นะแปดเจ็ดศูนย์นะครับอย่างงงเด้อ ได้แปดเจ็ดศูนย์นะครับ ผลออก สอง หก สี่ แปด เจ็ด สองนะครับเลขแปด คือหลักร้อย นะ งวดต่อไปนะครับ แสนบวกหน่วยก็คือสองบวกสอง อันนี้ห้าบวกกันสามครั้งนะครับสาม ห้า สิบห้าก็คือสองบวกห้าบวกอ่าสองบวกสองบวกห้าบวกเจ็ดคงที่นะครับ สองบวกสอง บวกห้าก็คือสาม ห้า สิบห้าไม่ได้เลขหาอยู่แล้วนะห้าบวกเจ็ดนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้ากับเจ็ดเท่ากับหก หกลบหนึ่งเหลือห้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะหก ห้า แปด ออกที่ เก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้านะครับ หกศูนย์ห้า นะ งวดต่อไปนะครับ เก้าบวกห้า แปดบวกกันสามครั้งแปด สาม ยี่สิบสี่นะครับแปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เท่ากับนะครับ เก้าบวกห้าบวกสี่นะครับเก้าบวกห้าบวกสี่ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เท่ากับ สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบห้าได้เลขห้า ห้า ลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ บวก สามเป็นเจ็ดนะครับผลออกห้า สาม ศูนย์เนาะ นี่นะครับ ผลออกห้าสามศูนย์ งวดต่อไปนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ อ่าสองคูณสามเท่ากับหกนะครับ ได้เลขหกเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกศูนย์บวกหกนะครับหนึ่งบวกศูนย์บวกหกบวกเจ็ดคงที่ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่ลบหนึ่งได้สาม สามบวกสามเป็นหกนะครับได้สี่สามหก งวดต่อไปออก สองหกศูนย์สี่ห้าสามนะครับ สี่ห้าสามเนาะ อ่างวดต่อไปนะครับ สอง บวกสาม อันนี้ก็ สองบวกกันสามครั้งสองคูณสามเท่ากับหกนะครับเพราะฉะนั้นสองบวกสามบวกหก สองบวกสามบวกหกบวกเจ็ดคงที่นะครับสองบวกสาม เท่ากับห้า ห้าบวกหก เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ด เท่ากับสิบแปดได้เลขแปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ด บวกสามเป็นสิบได้เลขศูนย์นะครับงวดนี้ออกสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสองนะครับเลขเจ็ด มาที่ตำแหน่งหลักร้อย นะ งวดต่อไปนะครับ สี่ บวกสอง สี่คูณสามเท่ากับสิบสองเพราะนั้นสี่บวกสองบวกสองนะครับสี่บวกสองบวกสองบวกเจ็ด อ่าสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ด เป็นเลขห้านะครับได้ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ สี่ บวกสามเป็นเจ็ดได้ห้าสี่เจ็ดนะครับห้าสี่เจ็ด ออกที่ สี่เจ็ดแปดนะครับ เลขสี่ สี่เจ็ดแปด งวดต่อไปนะครับ ก็คือสามบวกสอง ปึ๊บปึ๊บอันนี้บวกกันสามครั้งนะครับ สามบวกสอง เดี๋ยว ต้องได้ใส่ปากกาบวกอันนี้ละบัดน นะครับ เท่ากับ สามบวกสอง หกคูณสามเท่ากับสิบแปดได้เลขแปดบวกเจ็ดคงที่นะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้ากับแปด เป็นเลขสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับเลข ศูนย์ ศูนย์ลบ ศูนย์เท่ากับสิบนะครับศูนย์ แล้วเก้า เก้าไปบวกสามเท่ากับเลขสอง นะ ได้เก้าอ่าได้ศูนย์เก้าสองออกที่ เจ็ดสองเจ็ด สองศูนย์สองนะครับ วันที่ออกแปดหนึ่งสองนี่บวกให้เบิ่งยังยังมั่งนี่ นะ เก้าบวกแปดบวกห้านะครับเก้าบวกแปดบวกห้า เก้าบวกแปดบวกห้าบวกเจ็ด ออกที่แปด แปดหนึ่งสองนะเลขแปด วันนี้เขาที่เลขแปด วันนี้เขาที่เลขสอง อ่ะ งวดต่อไปนะครับ ก็คือ เจ็ด บวกสอง เจ็ดบวกสอง สาม สาม เก้าบวกเก้า บวกเจ็ดเท่ากับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดบวกเจ็ดได้เลขห้า ห้าลบหนึ่ง เหลือสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดได้ห้า สี่ เจ็ดนะครับห้า สี่ เจ็ด ผลออกที่ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หกนะครับ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เลขสี่ นะ มาที่ตำแหน่งหลักร้อย อ่ามาถึงงวดปัจจุบันนะครับเก้าบวกหก กับ เก้าบวกหกบวกเก้านะสามคูณสาม สามบวกกันสามครั้งเท่ากับเลขเก้า บวกเจ็ดคงที่นะครับ อ่าบวกเจ็ดคงที่ทีนี้ อ่าเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า ห้า ไปบวกเก้า เท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นเลขหนึ่ง นะเห็นบ่ เก้ากับหกเป็นห้า ห้าไปบวกเก้าเหลือสี่ สี่บวกเจ็ดเหลือหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่งเหลือศูนย์ นะศูนย์บวกสาม เท่ากับเลขสาม นะ ก็คือหนึ่งศูนย์สามนะครับ หนึ่งศูนย์สามคือ อ่างวดต่อไป คือตัวเด่น หลักร้อยงวดต่อไปนะครับ เดี๋ยวเขียนใส่ให้ก่อน หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามคือเด่นหลักร้อยงวดต่อไป นะครับ หนึ่งศูนย์ สามซึ่งนะครับ ถ้าเอาชนสามศูนย์เลยก็คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์สิเด่นสุดนะ เลขหนึ่งกับเลขสามของของผมบ่มีนะครับตามสูตรมันเนาะ แต่ว่ากะ <coughs> พี่น้องก็ต้องไปพิจารณาเบิ่งอีกทีนึงนะ แล้วก็ นะ จากสูตรนี้นะครับ จาก การ ที่ผมคำนวณเบื้องแล้วนะครับ เพิ่นก็จะมีการปรับสูตรอยู่เล็กเล็กน้อยนะปรับสูตรเพื่อเพื่อว่าให้ให้งวดนี้มันเข้าแค่นั้นเอง ให้ให้งวด ที่ว่าออกสองศูนย์สองมันเข้า มันมันจะเดินเป็น เป็นสามจังหวะเพราะงวดนี้เท่านั้นนะครับเพราะนั้นเลขสามนี่น่าจะตัดออกได้ อ่า ตัวแรกนะครับให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง น่าจะเป็นนะเจ้าของสูตรเพิ่นน่าจะเป็นเลขวิ่งหลักร้อยตัวเดียวนะ นะครับเนี่ยวิ่งหลักร้อยตัวเดียวนั่นแหละปึ๊บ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 มา พอวิ่งหลักร้อยตัวเดียวมาปรับสูตรก็คือ เป็นสองจังหวะปื๊ด เอ๊ะ พอปรับสูตรปึ๊บ อ่างวดนี้มันออกสองศูนย์สองก็เลยเพิ่มมาอีกบวกสามเพราะนั้นเพราะว่าสองมันเข้าแค่งวดเดียวงวด ก่อนหน้านี้นะครับแล้วมันก็กลับมานี่เพราะนั้นนะครับ ตัวที่เด่นก็คือหนึ่งกับศูนย์นะหนึ่งกับศูนย์แค่นั้น นะครับเต็มที่ นะ เพราะมันจะมาแค่แถวแรกเท่านั้นนะครับมาแค่แถวแรก แล้วก็มาแถวสองอยู่ สามงวดนะครับ แล้วมาออกสองศูนย์อ่ามาแถวสุดท้ายนี่ออกแค่งวดเดียวก็คืองวดที่ออกสองศูนย์สองนะ แล้วมันก็กลับมาแถวแถวที่สองอีกเพราะนั้นงวดนี้น่าจะเป็นหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ซึ่งมันมาส้นกันกับ อ่าสูตรของเฮาที่มีอยู่แล้วสูตรผมอยู่แล้วก็คือเลขศูนย์นะครับเนี่ย กับโบลูคือกันว่าเลขสิออกตัวใดเนาะเดี๋ยวจังมามาวิเคราะห์มาเจาะกันอีกทีนึงนะครับ ตัวเด่นสุด เลขศูนย์มั้ง นะ ก็การ จาก นี่นะครับศูนย์หลักร้อยเด้อ แต่ตัวอื่นอย่าเพิ่งทิ้งนะครับอย่าเพิ่งไปตัดใจแต่ว่าตัวเด่นมันน่าจะเป็นศูนย์ถ้าศูนย์ก็จะบอกศูนย์หนึ่งเก้าซะบ่ ฮะศูนย์หนึ่งเก้า <laughs> ยานะยานะ ศูนย์หนึ่งเก้านี่ เป็นเลขเรียงนะครับเลขศูนย์หนึ่งเก้า เพราะว่า เลขเบิ้ล หามาแล้วนะครับหามาแล้วเบิ้ลล่างแล้วก็เบิ้ลบนเบิ้ลล่าง ถ้าเลขพี่น้องก็นำไปศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันเป็นพี่น้องกันนะครับศูนย์หนึ่งเก้าไปจังซั่นบอก แต่บ่น่าเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ดอกถ้าหนึ่งศูนย์นี่เอาตัวอื่นใส่ซะ อาจจะเป็นแปดหนึ่งศูนย์นะครับ สี่หนึ่งศูนย์ไปจังซั่น แต่ถ้าเกิดว่าศูนย์มาน่าจะเป็นศูนย์หนึ่งเก้านะครับ แปดสามศูนย์เนี่ยเนี่ยแปดสามศูนย์นี่ใช่เพราะว่าแปดกับสามเป็นเลขตัวแทนนะครับก็โอเคเดี๋ยวจังคุยกันเดี๋ยวจังวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับ ก็เอาหลักร้อยมาให้เบิ่งนะครับเป็นสามสูตรแล้วนะ อ่า หลักหน่วยบ่ หลักหน่วย งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้อ หลักหน่วยเป็นแบบคู่คี่เด้ โอ้สูตรนี้มั้งเดี๋ยวจังว่ากันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันก็ยาวพอสมควรแล้วสิบกว่านาทีเนาะพี่น้องบางท่านก็น่าจะเบื่อแล้วล่ะนะครับบางท่านก็ฟังบ่เข้าใจ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว จังใดเดี๋ยวมาเบิ่งหลักหน่วยว่ามันจะเป็นติดเลขคู่หรือเลขคี่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่คี่อยู่ประมาณสองตัวนะ ต้องติดเลขคี่อยู่หนึ่งถึงสองถึงสามตัวพู้นละงวดนี้ เผื่อเลขคี่เบิดทั้งสามตัวก็บ่จักแต่ว่าหลักร้อยเนี่ย มันได้เลขคู่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวจังว่ากันนะครับเดี๋ยวขอเบิ่งข้อมูลอย่างหลายๆรูปแบบก่อนนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ